อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีต่างๆนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
White สีขาว White สีขาว Pink สีชมพู Pink สีชมพู Light blue สีฟ้า Light blue สีฟ้า Orange สีส้ม Orange สีส้ม Yellow สีเหลือง Yellow สีเหลือง Red สีแดง Red สีแดง Blue สีน้ำเงิน Blue สีน้ำเงิน Green สีเขียว Green สีเขียว Purple สีม่วง Purple สีม่วง Brown สีน้ำตาล Brown สีน้ำตาล
Gray สีเทา Gray สีเทา
Black สีดำ Black สีดำ Gold สีทอง Gold สีทอง Silver สีเงิน Silver สีเงิน
จบกันลงไปแล้วนะคะ กับการเรียนรู้เรื่องสีต่างๆนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆ ไปเล่นเกมเกี่ยวกับสีต่างๆนะคะ ว่าเด็กๆสามารถจำสีอะไรได้บ้างนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมการศึกษากันเลยค่ะ เกมทายสิฉันสีอะไร ภาพแรกนะคะ สัตว์อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ปลาวาฬ เด็กๆว่าปลาวาฬมีสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ปลาวาฬมีสี blue คือสีน้ำเงินนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ รูปกบ เด็กๆทายสิคะว่า กบมีสีอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ กบมีสี green สีเขียวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปหมู หมูมีสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ หมูมีสี pink ชมพูค่ะ ต่อไปรูปหมี หมีมีสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ brown สีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะรูปลูกไก่ สีอะไรนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ลูกไก่มีสี yellow สีเหลืองนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับเกมที่คุณครูนำมาให้เล่นสนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆทายกันถูกไหมคะ เด็กๆฝึกหัดอ่านจำสีให้ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการเรียนรู้เรื่องสีต่างๆ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมาพบกับกิจกรรมดีๆ กับคุณครูได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ